สวัสดีครับ ผมจะพามาดูวิธีการเขียนสัญลักษณ์หน้า contact นะครับชนิด NO normally open NC normally close นะครับว่าเขียนยังไง ผมเอามาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เรามาดูกันเลย จากรูปนี้นะครับด้านรูปนี้ด้านนี้ก่อนนะครับ ในรูปนี้เราจะเห็นว่า มันจะมี จุดกลมๆเนี่ยหรือ terminal เนี่ยอยู่ 2 อันนะครับ ด้านซ้ายด้านขวามีเหมือนกัน เราจะเรียกจุดที่อยู่เฉยๆเราเรียกว่า stationary contact ก็คือหน้าสัมผัสที่อยู่เฉยๆ ส่วนฝั่งที่เป็น contact ที่เคลื่อนที่ได้เรียกว่า movable contact เช่นเดียวกันครับ ฝั่งนี้เราจะเรียกว่า normally open หรือ NO สังเกตนะว่าเราเขียนหน้า contact ให้ตกลงนะครับ แล้วก็ ส่วน NC normally closed เราจะเขียนหน้า contact ให้ยกขึ้นแล้วก็สัมผัสกับ terminal ที่อยู่กับที่หรือเรียกว่า stationary contact ซึ่งคำอธิบายอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับคำอธิบายเนี่ยเขาจะอธิบายอย่างนี้เลยเขาจะบอกอยู่แล้วว่า เวลาเนื่องจากเราเขียน normally open นะครับ เขียนลงด้านล่าง เมื่อเวลามันทำงานเนี่ยมันก็เลยต้องเข้าไปแตะด้านใต้แบบนี้คือช้อนขึ้นแบบนี้ ส่วนตัว normally close นะครับ เราเขียนไว้ด้านบน แปะไว้ด้านบน เมื่อเรา กดปุ่มนะครับ หรือ active มันเนี่ย มันก็จะอ้าขึ้น อ้าขึ้นด้านบนแบบนี้ เพราะนั้นการที่เราเห็นหน้าสัมผัส มาชนกันเฉยๆเนี่ย นะครับ มันอาจจะเป็นเรียกว่าสภาวะ active หรือสภาวะทำงานนะครับ แต่หนังสือนี้เขาบอกว่า ถ้ากรณีที่มันไปสัมผัสแบบเนี้ย this indicate เนี่ย switch is being held closed held หรือ hold นั่นเองนะครับ ก็คือกำลังกดอยู่หรือเรียกว่ากำลัง active อยู่นั่นเอง ฝั่งนี้เช่นเดียวกันเมื่อมัน open ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าเนี่ยการแสดงว่ามัน being held open ที่เราเคยเรียกว่ากดติดปล่อยดับ หรือว่ากดดับปล่อยติดแบบนี้นะครับ จริงๆมันมาจากคำนี้นะครับคำนี้ก็คือจะมีคำว่านี่ตัวนี้เลย normally open ก็คือ NO นะ held close นะครับ ฝั่งนี้เรียกว่า normally close held open แบบนี้ ซึ่งบางทีเราเรียกสั้นนะครับ คนไทยเราจะชอบย่อ พอย่อมาปุ๊บ เราก็จำได้อย่างเดียวว่า NO แล้วก็จำได้ว่า NC ฉะนั้นเมื่อเราเห็นหน้าสัมผัส 2 อันนะครับ เราก็เลยเรียกทับไปเลยว่า NO กับ NC โดยไม่สนใจว่ามันเป็นสภาวะไหน นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าเราเรียกผิด เราจะเรียก NO หรือ NC ได้ต่อเมื่อมันเป็นสภาวะปกตินะครับ ยังไม่มีใครไปกดไปโดนนะครับ ไม่มีใครไป active ไปกระตุ้นอะไรมาเลย วางไว้เฉยๆ นี่เรียกสภาวะ normally นะครับ เพราะนั้นเมื่อเรากดปุ่ม NO มันจะไม่มีคำว่าเปลี่ยนจาก NO เป็น NC นะเพราะว่า NO กับ NC ไม่ได้เปลี่ยนกัน มันเปลี่ยนสถานะนะจาก open เป็น close เฉยๆง่ายกว่านั้นก็คือเราตัดคำว่า n ออกนะ พูดคำว่า N หรือคำว่า normally เนี่ยได้ครั้งเดียวในตอนที่มันเป็นสภาวะปกตินะภาวะที่ทำงานเราจะไม่มีคำว่า N ตามไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เราพูดติดปากกันมานะครับ ก็พยายามฝืนฝึกนะครับ มันก็จะพูดได้ ตรงมากขึ้นนะทำบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ